Step ต่อไปที่โก้อยากจะคุยคือเรื่องเงินไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทางเราก็รู้สึกว่าเรามีค่าใช้จ่ายแล้วกติกาของเราคือต้องจ่ายเต็มร้อยก่อนนะคะไม่มีการงานเสร็จแล้วรอโอนไม่เอานะคะเหนื่อยค่ะ
จังหวัดอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ โก้ค่ะอัปเดตหน่อยค่ะกับการเป็นเขาเรียกว่าเราจะไปนั่งเป็นคณะกรรมการที่มิสแกรนด์พะเยาตอนนี้ยังเหมือนเดิมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วคะ
ค่ะ หลังจากที่พี่ฟาดไปคราวที่แล้วนะคะก็ทาง
อ่า
ผู้จัดที่อยู่ที่สิงคโปร์
อ่า
เขาก็โทรมาหาพี่เขาบอกว่าพี่โกรธอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกพี่ไม่ได้โกรธแต่พี่เคือง
อืม อืม
แค่มีความรู้สึกว่า <laughs> ทำไมไม่ออกมาพูดเลยสักที
อ่า
ถ้าเธอชวนฉันออกเรือแล้วอะเวลาเธอหนีไปเธอต้องเอาฉันไปด้วย <laughs> เธอห้ามทิ้งฉันไว้กลางทะเล
เออ
เท่านั้นเองก็แบบคุยกันแบบว่าภาษาแบบโอเคพี่น้องรู้จักกันนะเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เอกสารเขาส่งไปที่กองแม่แล้วเขาพูดนะแต่เขาทางกองแม่เดี๋ยวเขาจะเป็นคนประกาศเองซึ่งอันนี้จะประกาศหรือยังหรือประกาศอย่างไรอันนี้โก้ไม่ทราบแต่ความสัมพันธ์ระหว่างโก้กับเขาที่คุยกันอยู่อะยังเป็นปกติอยู่
อืม อืม อ่า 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 อ่า
ดังนั้นสิ่งที่ step ต่อไปที่โก้อยากจะคุยคือเรื่องเงิน
อืม
<laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราคุยเรื่องเงินเ
ยังไม่ได้หรอก
เออ
พราะตอนแรกมันยังไม่เปิดงานเกิด1 กับ 17 ธันวา
อ่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทางเราก็รู้สึกว่าเรามีค่าใช้จ่ายแล้ว
เออ
แล้วก็เราก็ยินดีที่จะช่วยอยู่แล้วเพราะเวทีมิสแกรนด์เราก็ชื่นชอบชื่นชมในตัวพี่ณวัฒน์แล้วก็ทุกๆคนอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นสีสันนะคะงานบันเทิงนะคะก็ต้องแบบว่ามีกราฟขึ้นกราฟลงแล้วก็กราฟเหวี่ยงบ้างบางครั้งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องไปดูผลลัพธ์ที่ทางกองแม่จะประกาศอีกทีว่าเป็นอย่างไร
อืม อืม อ่ะ
แต่ส่วนวันที่ 15 กันยาเนี่ยก็จะเป็นกรรมการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแล้วก็ 17 ก็จะเป็นกรรมการประกวดมิสแกรนด์ สระบุรี
สระบุรี
นะคะสองที่นี้ก็ confirm แน่นอนพอรับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ย้อนเมื่อสักครู่ที่พี่โก้ไม่ได้พูดว่าเรื่องเงินเรื่องเงินอันนี้คือเรื่องเงินอะไรคะ
ค่ะ ก็เรื่องเงินทั้งหมดนะคะ <laughs> ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่
<laughs>
ก็คือเราก็ควรที่จะต้องแบบว่าคุยกันนะให้แบบว่า แบบชัดเจนนะคะ
อ่า
ตอนนี้คือเรายังไม่ได้
เหมือนเหมือนมีข่าวหลุดออกมาว่าพี่โก้เองก็ยังไม่ได้
เงินสักบาท
ยังไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่การแถลงข่าวรับสมัคร
เงิน อ่า
มันยังไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินเลยอ่ะเพราะหน้าที่ของเราคือการตัดสิน
อืม
คืออย่างตัวพี่โก้เองคือรับเป็นงานหรือว่ารับเหมาแบบ
รับเป็นงานค่ะ
อืม
งานหนึ่งเวทีก็คือทำงานเสร็จจบก็ไอ้นั่น
อ
เท่านั้นเอง
ืม จะไม่ได้รับเหมาว่าแบบว่าฉันนั่งเป็นกรรมการแล้วฉันออกทุกอีเวนต์ของจังหวัดอะไรอย่างงี้
อ๋อแต่งาน แต่ กติกาของเราคือต้องจ่ายเต็มร้อยก่อนนะคะไม่มีการงานเสร็จแล้วรอโอนไม่เอานะคะเหนื่อยค่ะ
<laughs> เออแล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่โก้ได้บอกไปว่าทางสิงคโปร์เขาแจ้งมาว่าเขาจะให้เหมือนบอกเขาบอกว่าเขาส่งเอกสารไปทางกองใหญ่แล้วอันนี้พี่โก้ได้มีการแบบถามเพิ่มไหมว่าแบบเอกสารที่ว่าเนี่ยมันคือสรุปแล้วมันมาหรือไม่มาเอาง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือโก้เคยถามเขาไปแล้วแต่เขาก็เคยบอกที่บอกว่าเขาไม่สามารถแบบส่งให้โก้ดูได้เพราะมันเป็น
เออ
confidential ดังนั้นเนี่ย
อ่า
เราก็โอเค เขาบอกว่าส่งแล้วก็คือส่งแล้วที่เหลือรอกองแม่ประกาศก็รอกองแม่ประกาศ
อืม อืม อืม
จบเราไม่เร้าหรือเราไม่เว้าวอนแต่ที่แน่ๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้มิสแกรนด์พะเยาตอนนี้ดังมากเลยนะคะถ้าได้จัด
เรียกได้ว่าจดหมายที่ว่าคือเหมือนจดหมายปิดผนึกเลย
ก็ไม่รู้ละค่ะตอนนี้มิสแกรนด์พะเยานะคะถ้าเกิดจัดเมื่อไหร่คือยิ่งใหญ่เมื่อนั้นค่ะถ้าเกิดจัดนะคะ
เออ เออ
มีแววเหรอคะ
ก็ไม่รู้ค่ะแต่
พี่แบบ
เราก็ต้องรอกองแม่ประกาศค่ะ
อ่า
ในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในสีสันคณะกรรมการวันนี้ได้สีสันเต็ม7เฉดสีเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนทางพี่ณวัฒน์เองก็ให้ทางกองของมิสแกรนด์พะเยาส่งหลักฐานส่ง
อ่า อืม ส่งหลักฐานอะไรมายัง
เห็นเขาบอกเขาส่งไปแล้วนะโก้ทางที่ฟังโก้ที่คุยกับพีดีที่อยู่สิงคโปร์อ่ะเขาบอกส่งแล้วแต่เหลือให้กองแม่
อืม อืม
announce ออกมาเท่านั้นเอง
อืมแล้วความสัมพันธ์แหละพี่โก้เราออกมาแบบพูดถึงเขาขนาดนี้
กูไม่ได้พูดเธอเขาไม่ดีเลยนะ
ไม่แต่ว่าเราเป็นคนแบบออกมาแบบพูดถึงประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย
กูกำลังทำให้เวทีเขาดังอยู่นะเนี่ย
เออ
มิสแกรนด์ไปยังตอนนี้ดังมากเลยนะคะดังไปทั่วโลกดังไปถึงจีนดังไปถึง
อ่า
เกาหลีดังไปถึงฮ่องกงคือดังไปทั่วโลกแล้วที่เหลือแค่จัดไม่จัดถ้าไม่จัดเนี่ยคนที่อาการหนักคือโก้นะคะเพราะนอกจากพูดแล้วไม่ได้เงินด้วยค่ะ
อืม <laughs>
ต้องไปเก็บกับพี่ณวัฒน์นะคะ
อ่ะแต่คือเบื้องต้นก็คือถือว่าในส่วนของพี่โก้ก็คือเคลียร์
เคลียร์
แล้วทุกคนก็ตอนคือหลังจากที่เราประกาศไป
ของโก้คือเคลียร์ยังไงคือของโก้คือรอ
คือหมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเคลียร์ตัวเราเองด้วยว่าเราไม่ได้มาเป็นผู้เป็น
ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอะไรทั้งนั้นนะคะก็คือ
PD หรืออะไรอย่างนี้ อ่า ก็ไม่ได้มีข้อความทักมาหาแล้ว
ไม่มีแต่ทุกคนก็ยังอยากจองตั๋วมาดูอยู่นะคะ
อ่า
ก็ กูฟูเฉิงแล้วก็ ใครนะลีนองฮุกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากมาดูอยู่ ค่ะ
อ่ะพี่โก้ค่ะถามเรื่องโก้พี่
ขออนุญาตอีกเรื่อง
ค่ะ
มิกนิดนึง
หนึ่งพี่โก้บีมิก
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีการติดต่อกันบ้างไหมคะ
อืม
พี่โก้บีมิกเนี่ยเคยคุยกันครั้งหนึ่งคือตอนแรกๆนะข่าวก็จะมาสัมภาษณ์นี่แหละเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ทุกคนจะถามว่าทำไมทุกเรื่องราวของทุกคนต้องมีโก้อยู่ในนั้น
อืม
อันนี้เป็นคำถามแบบว่ากูก็งงนั่งคิด ทำไมทุกคนมันต้องมาเกี่ยวข้องกับฉันหมดทุกคน
อืม
หนึ่งเลยนะคะคือโสดค่ะดังนั้นความโสดของเรามันทำให้เราได้รู้จักคนมากมายแล้วก็ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหลากหลายวงการแล้วก็หนึ่งในรูปที่เราเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยรูปเราก็จะอยู่ใน IG เขาบ้างหรือแล้วแต่คนเห็นปุ๊บอ้าวอยู่กับโก้
อืม
ดังนั้นลองโทรมาเพราะเบอร์โก้หาง่ายยิ่งกว่าแบบว่ากล้วยแขกแถวบ้านอีกนะคะ
อืม
ก็คือโทรมาถามแล้วก็ด้วยความแบบ อยากรู้เราก็ต้องถามต้นตอก่อนว่าแล้วเขาอยู่ไหนอะไรยังไงซึ่งเรื่องส่วนตัวบางครั้งเนี่ยเราพูดมากไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่เราโทรไปปุ๊บเขาก็บอกว่า ก็ยังไม่ต้องพูดอะไร เนาะก็เดี๋ยวรอเขากลับมาหรืออะไรยังไงเงี้ยเขาอยู่ญี่ปุ่น
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือ
ไม่มีใครรู้เลยนะคะเนี่ย
เออ
ไม่เขาสัมภาษณ์ไปแล้วก็บอกว่าเขาอะอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวรอเขากลับมาพูดแล้วกันแต่ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามปิ่มซีโฟเพราะเขาอยู่กับปิ่มซีโฟพูดแค่นี้เอง
อ่า
ดังนั้นน่ะ ก็ต้องรอปิ่มซีโฟพูดค่ะเพราะว่าเขาน่าจะอยู่กับตัวเป็นตัวเขาก็แค่โทร
อืม อืมอันนี้ก็คือแล้วเขาได้ปรึกษาอะไรอย่างอื่นไหมคะว่าถ้าเกิดกลับมามันจะต้องพูดยังไงหรืออะไร
ไม่เลยเขาไม่ปรึกษาแม่แรงนั้นเลยแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาแบบจัดการเองหลังกลับมา
ยังไง
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ตอนช่วงที่มันเกิดเรื่องพี่โก้เองได้มีการแบบโทรหาว่ามันเอ้ยทำไมมันอยู่ดีมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
คือเราก็ทราบอยู่ลางๆอะเนาะแต่ในเรื่องแบบเงินทองทองพูดมากเราจะเจ็บตัวใช่ไหมคะเหมือนเวลาที่เราพูดว่า คนถ้าคนถอนหายใจเราอย่าทักอะพี่นึกออกไหมฮะถ้าสมมติถ้าเราถามว่าเป็นอะไรหรอ
เออ
เราก็จะงานเข้าทันทีดังนั้นถ้าเพื่อนถอนหายใจ เราควรเดินหนีก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปทักนะคะ ก็เอาเป็นว่า ตรงหน้าโปรไฟล์ของไอไลน์หรืออะไรเงี้ยก็จะเขียนอยู่แล้วว่า งดยืมเงินค่ะ ยืมเงินเท่ากับเลิกคบ ดังนั้นก็เรื่องเงินตอนนี้ก็ระวังตัวมากเพราะเจ็บมาเยอะค่ะ
อืม
แสดงว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่โก้ก็คือรู้บ้างใช่ไหมคะเกี่ยวกับ
ค่ะก็รู้จักบ้าง
เรื่องราว
แต่ก็แบบว่าไม่ได้รู้ว่ามันจะแบบมีเรื่องราวเยอะแยะมีการแฉกันจากทางฝ่ายผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะไปถึงจุดนั้น แต่พอเจออีกทีเนี่ยโอ๊ยสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างค่ะ ก็คือแบบว่าพอถึงอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ รู้สึกว่า สิ่งสำคัญที่ตอนนี้โก้ก็คงมองนะ ในมุมมองเราคือสถาบันครอบครัว
อืม
เพราะว่าลูกเขายังเล็ก และทุกอย่างมันเป็น digital footprint
อืม
เขาก็ไม่อยากให้แบบว่าความทรงจำเนี่ยอีก100 ปีพันปี search แล้วมันก็ยังเจอ
อืม
สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายละกันก็ขอให้แบบแก้ไขปัญหานี้ได้เพราะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ต้องบอกว่า มันเป็นปัญหาระดับโลกอ่ะไม่ใช่เราเป็นคนเดียวนะ ทุกครอบครัวทุกประเทศตอนนี้มันเศรษฐกิจมันไม่ดี แต่ที่สำคัญเลยคือการกู้หนี้ยืมสินอะไรกันก็แล้ว แต่มัน บางทีเจอเจ้าหนี้ดอกโหดอ่ะ มันก็ทำให้ครอบครัวเขาพังไปอีกเยอะด้วย ดังนั้นก็ ถ้าใครเป็นเจ้าหนี้ก็แล้วแต่ก็ ช่วงนี้ก็แบบลด rate บ้างแล้วก็ดีนะ
แต่ก็คือยืนยันว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางเจ้าตัวจะกลับมาพูดแน่นอน
ใช่ เดี๋ยวเขาก็คงมาพูดในของเขาเองเขาก็คงไม่ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว